จังหวัดพะเยากันบ้างนะคะเขาบอกว่าประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาเนี่ยมีความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมมือการเป็นเครือข่ายนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมค่ะในการป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในระดับตำบลค่ะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเปิดการฝึกอบรมค่ะที่เป็นการอบรมประชาชนตามโครงการสร้างเครือข่ายนะคะการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลค่ะนั่นก็คือท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาเนี่ยก็ได้จัดกันขึ้นนะคะที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมค่ะการประชุมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ไล่ไปตั้งแต่ระดับตำบลเลยนะคะแล้วก็แน่นอนเมื่อตำบลเข้มแข็งอำเภอก็จะยิ่งเข้มแข็งจังหวัดเข้มแข็งแล้วก็ประเทศเข้มแข็งค่ะสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนนะคะรวมถึงองค์กรภาครัฐด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เอกชนที่ได้ให้เข้ามามีความร่วมมือกันช่วยกันสนับสนุนค่ะของการเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อตอบสนองการดำเนินงานของรัฐบาลในการป้องกันอาชญากรรม โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ การฝึกอบรมครั้งนี้เป็นรุ่นที่ 2 แล้วค่ะ มีประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคำ ภูซาง จุน เชียงม่วน และปงเข้าร่วมการฝึกดังกล่าวค่ะ ถือว่าเป็นต้นแบบสำหรับการให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยกันป้องกันอาชญากรรมค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเองในพื้นที่ของคุณผู้ชม ก็สามารถทำกิจกรรมแบบนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เป็นหูเป็นตาเนาะสอดส่องในเรื่องของการอาชญากรรมทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะอาชญากรรมอะไรเล็ก ๆ ไปถึงอาชญากรรมใหญ่ๆนะ
อื ม
ถ้าคุณผู้ชมพบเห็นก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็ผนึกกำลังเป็นชุมชนที่เข้มแข็งเพื่อให้ประเทศของเราเข้มแข็งต่อไปค่ะ